ก็สวัสดีแฟนเพจบ้านสวนธนาคารดินอันนี้จะก้มต่ำหน่อยนึงนะทุกคนนะ มุมกล้องมันจะแปลกๆ เพราะว่าเรา อ่า อยู่กับรากเพกาเตี้ยกำลังแช่แช่น้ำยาแล้วทุกคน แช่แล้วก็จะเอาขึ้นผึ่ง ลมให้หมาดนี่ นี่นะชุดหนึ่งเห็นไหมเราก็แช่ลงไปแบบนี้ ส่วนท่อนที่เป็นแผลเนี่ย เราไม่ได้มัดรวมเล็กๆมากๆ เนี่ย อันนี้มันจะเป็นเล็กมากๆ ทางสวนก็จะเอาไว้ชำเอง มุมกล้องมันจะแปลกๆหน่อยนะ มันจะแบบกดต่ำลงนิดนึง แล้วเนี่ยท่อนที่เอาให้ขายชุดห้าท่อนก็จะเป็นคละไซส์แบบนี้นะเพื่อนนะ นี่คละไซส์แบบนี้ มัดใหม่ก่อน เนี่ยชุดห้าท่อน เก้าสิบเก้าบาทรวมค่าส่งไปชำมันจะได้ห้าต้น นะ เห็นไหมว่านี่นี่ของเราเอง นี่ของเราเอง จะยุ่งอะไรแล้วถ่ายวิดีโออยู่เนี่ย เออมาเจ้ากรรมนายเวร นี่นี่ของของเออรู้แล้ว นี่ของอ่า ที่สวนเองนี่มันจะมันจะมันจะเล็กมาก เล็กมากตัวนี้เห็นไหมถ้าเทียบกัน มันจะเล็กมากนะอันนี้เล็กกว่าปากกาอันนี้เราไว้ชำเอง ชำเป็นต้นกล้ามาขายนั่นแหละ แล้วเนี่ยเป็นของอ่าที่ส่ง ส่งให้ลูกค้า ก็จะคัดไซส์แบบเท่าเท่าปากกาขึ้นไป นะชุดห้าท่อนเก้าสิบเก้าบาทรวมค่าส่ง อันนี้คือเราแช่น้ำยาเลี้ยงรากมา โอ้หลายชั่วโมงแล้วทุกคนประมาณ หลายชั่วโมงแล้วล่ะจำไม่ได้แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาเอาขึ้น เอาขึ้นเพื่อสะเด็ดน้ำแล้วก็ ผึ่งให้หมาดแล้วก็ไปทาปูนที่หัวนี่ปิดปิดปิดแผลด้านบนแต่ด้านล่างนี่เราไม่ทานะเพราะว่า อ่า ยังไงมันก็ต้องลงไปในดินนะทุกคนมันต้องสัมผัสกับดินเพื่อที่จะแทงรากใหม่แต่ด้านบนนี้เราปิดเพราะว่า อ่าทั้งน้ำที่เราลดลงไปทั้งอะไรก็ปิดไว้ก่อนแค่นั้นแหละแล้วก็ทำเครื่องหมายว่านี่คือด้านบนนะ ประมาณนั้นถ้าใครสนใจที่จะอ่า เอารากไปชำก็สั่งซื้อเข้ามานะทุกคนนะชุดละเก้าสิบเก้าบาทรวมค่าส่งเด้อ มีเก็บปลายทางด้วยนะ ตอนนี้ก็ น่าจะเป็นแบบ ไปออกไปแล้วเป็นร้อยชุดสองสองร้อยนี่นี่น่าจะเข้ารอบที่สองร้อย นะประมาณนี้ถ้าใครสนใจก็สอบถามสั่งซื้อเข้ามานะนี่ เอาไปชำได้ห้าต้นทุกคนก็คือเปอร์เซ็นต์การงอกนะจริงๆแล้วมันแปดสิบถึงร้อยเลยแหละเรามีวิธีการชำให้นะเดี๋ยวเพื่อนก็ดูคลิปแล้วก็ทำตามนั้นเพื่อนนะ ถ้าไม่แบบทำอะไรที่แปลกไปกว่านี้ส่วนใหญ่มันก็เกิดแหละ <laughs> ประมาณนี้โอเคสำหรับคลิปนี้เท่านี้นะ